Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
Audio Jungle.
สวัสดีครับพวกเราทุกคนที่รักครับ World Crisis ผู้วิกฤตโลกเป็นช่วงเวลาสำคัญ ที่พวกเราทุกคน ได้รับประสบการณ์แห่งการเตรียมตัวเพื่อจะก้าวข้ามผ่านวิกฤตที่กำลังเกิดขึ้นในโลกมนุษย์ และเรียนรู้ที่จะมีชีวิตอยู่อย่างสนุกสนานท้าทาย และเต็มไปด้วยคุณค่าของการใช้ชีวิต อย่างแท้จริง มันเป็นคุณค่าที่ทำให้เราทุกคน ได้รู้สึกถึง ชีวิตอย่างลึกซึ้ง ชีวิตที่เราได้ค้นพบคำตอบ ที่เราปรารถนา และได้เรียนรู้คำถาม ที่เรากำลังร้องขอ ที่เรากำลังถามต่อจักรวาล ว่าเราคือใคร เกิดมาทำไม มีชีวิตอยู่เพื่ออะไรและทำไมเราถึงต้องมีชีวิตอยู่ในโลก ในช่วงเวลานี้อะไรคือภารกิจหรือเป้าหมายสำคัญที่สุด ในการมีชีวิตของเราบนโลกใบนี้ นี่คือคำถามที่กำลังได้รับคำตอบในเวลานี้ของวิกฤตโลก World Crisis ก้าวที่แปดการค้นพบครั้งสำคัญที่สุด ของชีวิต ที่เราได้ค้นพบความจริงว่าโลกนี้เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์โลกนี้เต็มไปด้วยของฟรีของฟรีในโลกมีมากมายลมหายใจที่เราหายใจอยู่ก็เป็นของฟรี ท้องฟ้า ป่าธรรมชาติท้องทะเล ขุนเขา ทุกสิ่งทุกอย่างในโลก ล้วนแต่มี ขึ้นมาเพื่อที่จะรองรับความปรารถนาของมนุษย์ เพื่อที่จะทำให้มนุษย์ทุกคนได้ค้นพบ คุณค่าของตัวเอง วัตถุธาตุสสารทั้งมวลจึงได้เกิดขึ้นมาเพื่อรองรับไม่ว่าจะเป็นเพชรนิลจินดาอัญมณี ผลไม้ อาหาร หรือสิ่งต่างๆที่ทำให้มนุษย์ ได้สามารถ ที่จะ ดัดแปลง วัตถุธาตุ สิ่งของต่างๆหรือสิ่งมีชีวิตต่างๆมันเป็นส่วนหนึ่งในการดำรงชีวิตและทำให้วิวัฒนาการของพวกเราทุกคน ได้ก้าวกระโดด มากกว่าสิ่งมีชีวิตเผ่าพันธุ์อื่น เป็นการก้าวกระโดดครั้งสำคัญของวิวัฒนาการมนุษยชาติในการค้นพบชีวิตที่แท้จริงของตัวเองพวกเราที่รักทุกคนในเวลาที่เรา ปฏิบัติกับตัวเองด้วยความรัก ด้วยความเคารพ เราจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตของเรา ในตอนที่เราเติมเต็มชีวิตของเราด้วยความเมตตา ด้วยความกรุณาด้วยความจริงใจเราจะได้รับมิตรแท้เราจะได้รับ ประสบการณ์ ของความ ซาบซึ้งใจ ในเวลาที่เรารู้สึกย่ำแย่ ในเวลาที่เราเหนื่อยล้า ในเวลาที่เรากำลังหมดเรี่ยวแรง ในเวลาที่สถานการณ์ทำให้เรารู้สึก ว่าเรากำลังถูกบีบคั้น ขอให้เราปล่อยวางชีวิต ขอให้เราใช้ความรู้สึกที่เหนือกว่า ขอให้เราใช้หัวใจนำทาง ขอให้เราได้ค้นพบอิสรภาพ จากความเมตตาและความรัก มากกว่าการบ่นด่า มากกว่าการปรับทุกข์ มากกว่าการโอดครวญกับชีวิต ถึงเวลาแล้วที่เราจะเข้าถึงชีวิต ที่ทำให้เราเป็นอิสระจาก ความคิด เป็นอิสระจาก สิ่งแปลกปลอม จากมายา จากสิ่งที่ทำให้เราติดค้าง โลกใบนี้มันช่างอุดมสมบูรณ์ มันงดงาม มันเต็มไปด้วยทางเลือกมากมายที่มนุษย์ทุกคน จะได้สัมผัส จะได้อิ่มเอม จะได้ตื้นตัน จะได้ซาบซึ้งกับชีวิต เพียงแค่เราไม่ปิดกั้นตัวเอง ด้วยกำแพงแห่งความคิดด้านลบ เพียงแค่เรา ไม่ยอมรับสภาพของความอึดอัด ของความทุกข์ทรมาน ที่เราเคยได้รับในแต่ละวันจากอดีต เพียงแค่เราลืมเลือน เพียงแค่เรา ชำระล้าง เพียงแค่เรา delete ลบภาพความทรงจำเหล่านั้นออกไป ปล่อยอดีตให้มันผ่านไปกลายเป็นสิ่งที่เลือนลาง และทำให้ปัจจุบันกลายเป็นความจริงที่เรากำลังรู้สึกกับสำนึกที่ยิ่งใหญ่ กับความรู้สึกที่ทรงพลัง กับความปรารถนาที่แท้จริง และสร้างปาฏิหาริย์ให้เกิดขึ้น ด้วยสำนึกของดวงวิญญาณอันยิ่งใหญ่ของเรา เมื่อนั้น เราจะรู้สึก กับชีวิต และจิตวิญญาณของเรา อย่าง แท้จริง มันเป็นความรู้สึกที่เราจะเอาชนะความกลัว เอาชนะความอ่อนแอ เอาชนะความเบื่อหน่าย เราจะไม่เสียเวลาอยู่กับการใช้ชีวิตแบบ ต้องอดทน ต้องทนอด ต้องตา ต้องตาอะไร ต้องตรอมตรม เราจะไม่ใช้ชีวิตแบบนั้นอีกต่อไป เราจะไม่ติดเชื้อ เราจะเยียวยาตัวเอง เราจะสร้างภูมิคุ้มกัน เพื่อรักษาชีวิตของเรา เพื่อทำให้เราแข็งแรง เราจะทำให้เซลล์ ของเราในร่างกายของเราสร้างเซลล์ใหม่ที่มีอานุภาพในการปกป้องคุ้มครองชีวิต ในการสร้างภูมิคุ้มกันตัวเราเอง เป็นร้อยเท่าพันทวี เราจะรู้สึกกับชีวิตของเราทุกๆวัน ทุกๆลมหายใจ ด้วยความอุดมสมบูรณ์ ด้วยความแข็งแกร่ง ด้วยความเป็นเลิศ ด้วยความรู้สึก ที่ทรงพลังมหาศาล ด้วยความรู้สึก ที่เรากำลัง รื่นรมร่าเริงและสนุกสนานอย่างแท้จริง ความรู้สึกมีชีวิต จิตวิญญาณ กำลังนำเราไปสู่ ความโชคดีมากมายที่จักรวาลกำลังมอบให้ทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นสิ่งที่เราจะได้รับ โดยไม่ด้วยกัน ได้รับได้รับตามธรรมชาติโดยไม่มีข้อแม้ ไม่ต้องไปซื้อ ไม่ต้องไปแย่งชิงจากใคร ไม่ต้องไปขอ ไม่ต้องไปวิงวอน ไม่ต้องไปร้องขอ ทั้งหมดนี้เราจะได้รับเอง ไม่ว่าจะเป็นอากาศที่เราหายใจ ไม่ว่าจะเป็น ธรรมชาติมากมายที่มัน จัดสรร แบ่งปันให้กับผู้คนได้มากมายในโลกอย่างไม่รู้จักหมดสิ้นไม่ว่าจะเป็นน้ำไม่ว่าจะเป็นดิน ไม่ว่าจะเป็นอากาศ ไม่ว่าจะเป็น ธรรมชาติมากมาย ที่มันหล่อหลอมรวมเป็นโลกใบนี้ จนทำให้มนุษย์สามารถที่จะดำรงอยู่ในโลกนี้อย่างมีความสุข อย่างมีความอุดมสมบูรณ์ได้ ทั้งหมดนี้คือการสั่นสะเทือนอานุภาพของจิตใต้สำนึกที่เรากำลังเชื่อมโยงกับจักรวาลผ่านความรู้สึก หรือจิตใต้สำนึกของเรานั่นเอง พวกเราที่รักทุกคน สัมผัส ความรู้สึก ที่เรากำลังโยงใย จักรวาล เข้ามาสู่ จิตวิญญาณของเรา ความรู้สึก ที่เต็มไปด้วยแรงปรารถนาอันยิ่งใหญ่ และจิตวิญญาณ ที่มันกำลังขับเคลื่อน หัวใจของเรา ไปสู่ ความใฝ่ฝันอันยิ่งใหญ่ กำลังทำให้พวกเราทุกคน ได้รู้สึก ได้รู้สึกกับตัวเองอย่างแท้จริง ใช่รู้สึกกับหัวใจของเรา หัวใจที่เราจะต้องกำจัดความนึกคิด ที่มันเป็น อุปสรรค หรือเป็น ทัศนคติลบออกไปจากจิตวิญญาณของเรา ออกไปจากความรู้สึกของเรา หัวใจที่เราจะต้องเรียนรู้ ที่จะมีชีวิตอยู่ อย่างคุ้มค่า กับศักยภาพอันไร้ขีดจำกัด ที่เรามีอยู่ เราคือผู้พลิกวิกฤตครั้งใหญ่ที่สุดของชีวิตให้กลายเป็นของขวัญอันล้ำค่า เรากำลัง กำลังสั่นสะเทือนอานุภาพของความรู้สึก ไปยังจักรวาลและจักรวาลกำลังน้อมรับ หรือตอบสนองความปรารถนาหรือสิ่งที่เรากำลัง ร้องขอไปยังจักรวาล ด้วยกระบวนการเดียวกันคือการ ตอบสนอง คือการย้อนคืน ในสิ่งที่เรากำลังร้องขอให้กลายเป็นความจริง ทุกสิ่งทุกอย่าง คือความลับ ความลับที่เราค้นพบ ความลับที่เราได้ค้นพบแล้วว่า มันไม่ได้หายไปไหนมันไม่ได้ตกหล่นสูญหาย และมันไม่จำเป็นต้องหาซื้อด้วยเงิน ก้อนใหญ่ มันเป็นความลับที่ถูกเก็บรักษาไว้ในหนังสือ เป็นความรู้อันเก่าแก่หลายศตวรรษ ที่ถูกค้นพบโดยเปโตร กาลิเลโอ โซเครติส เอดิสัน เดลคาร์เนกี อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ สตีฟ จ็อบส์ หรือแม้แต่มาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก จนถึงอีลอน มัสก์ ความลับนั้นก็คือการค้นพบสัจธรรมของชีวิตที่ทำให้เราหลุดพ้นไปจากความขัดเขลาได้ค้นพบแรงปรารถนายิ่งใหญ่ ซึ่งกำลังเปิดเผยความลับของจักรวาลให้เราค้นพบความศักดิ์สิทธิ์ของชีวิตให้เราค้นพบความสุดยอดของความเป็นมนุษย์ที่เกิดขึ้นจาก การสร้างคุณค่าให้กับตัวเองที่เกิดขึ้นจากการสั่นสะเทือนอานุภาพของหัวใจและการกระทำของเรานั่นเองพวกเราที่รักทุกคน อยากจะให้พวกเรา เอาชนะ ใจของเราเอง เอาชนะความรู้สึก ลบๆหรือความคิดลบที่มันทำให้เรา ติดค้างอยู่กับการ มีข้อจำกัด อยู่กับมีการมีข้อแม้การยอมจำนน อะไรก็แล้วแต่ในโลกนี้ มันคือทางเลือกทั้งนั้นไม่ว่าคุณจะเปิด ร้านขายก๋วยเตี๋ยว หรือเปิดแฟรนไชส์ ในกิจการธุรกิจ บริการ หรือทำอาหารทำคลิป YouTube เป็นยูทูบเบอร์ พวกเราทุกคนสามารถที่จะสร้าง ผลลัพธ์ ในแบบที่เราปรารถนาได้ ผลลัพธ์ที่ทำให้เราพุ่งพรวด ผลลัพธ์ที่ทำให้เราปังๆรัวๆผลลัพธ์ที่ทำให้เรารวยชั่วข้ามคืน ผลลัพธ์ที่ทำให้ความสำเร็จของเรากลายเป็นสิ่งที่ ที่ตื่นตะลึง ในสายตาของผู้คน อะไรก็แล้วแต่ ที่เรากำลังดึงดูด ที่เรากำลังร้องขอที่เรากำลังลงมือทำที่เรากำลังสั่นสะเทือนนั้นเรากำลังใช้พลังงานอำนาจของจิตใต้สำนึกเพื่อสั่นสะเทือนอานุภาพของจิตวิญญาณของเราออกมาสู่จักรวาล มันเป็นความลับ ที่ถูกค้นพบแล้ว โดยพวกเราทุกคนความลับคือความเมตตาหัวใจที่ยิ่งใหญ่วิญญาณที่บริสุทธิ์ความปรารถนาที่จะไม่ยื้อแย่ง ความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวที่จะใช้สติปัญญาอันชาญฉลาดอันปราดเปรื่องที่ออกที่จะออกจากความกลัวความโลภ ออกจากความตระหนี่เหนียว ออกจากความอัตคัดขัดสน ออกจากฝันร้ายในโลกซึ่งติดกับอยู่กับความรู้สึกตรอมตรม เข้าสู่โลกใหม่ที่สวยงามรื่นรม ล้นเหลือทุกสิ่งทุกอย่างกำลังหลั่งไหลเข้าสู่หัวใจของเรา เมื่อเรารู้ชัดถึงธรรมชาติอันไม่มีที่สิ้นสุด ที่กำลังเชื่อมโยงความเป็นไปได้กับเครือข่ายแห่งความปรารถนาที่กลายเป็นความจริงที่เราทุกคน จะได้รับรู้ความจริงว่าโลกใบนี้ คือโลกที่มนุษย์ทุกคน ควรที่จะใช้ชีวิต อย่างอุดมสมบูรณ์ และพรั่งพร้อม มันคือความรู้สึก ที่แสนมหัศจรรย์ ที่เรากำลังเปิดวิสัยทัศน์ เปิดญาณทัศนะแห่งการเรียนรู้ที่จะต้อนรับน้อมรับความมหัศจรรย์ของชีวิตผ่านจักรวาล และนี่คือสิ่งที่ผมกำลังรู้สึกกับหัวใจของผม สัมผัสกับหัวใจของผม สัมผัสกับจิตวิญญาณของผม สัมผัสกับความรู้สึก ที่ผมกำลังรู้สึกกับตัวเอง มันคือการตัดสินใจ ตัดสินใจที่จะออกจากความคิดเก่าวิถีชีวิตเก่า ออกตัดสินใจที่จะเปลี่ยนพลังงาน ทุกครั้งที่ เราตัดสินใจ พลังงานของเราก็จะเปลี่ยนไปทันที ชีวิตจะดีขึ้นกว่าเดิม แต่เราต้องกล้าที่จะแลกกับชีวิตเก่า ต้องมีเดิมพัน เราถึงจะ บรรลุถึงความสำเร็จนั้น ชีวิต ที่กล้าแลกเท่านั้น ถึงจะมีเดิมพัน ที่จะทำให้เราสามารถใช้ชีวิตที่ดีกว่าได้ ชีวิตที่ดีกว่าเดิมจะต้องแลก กับชีวิตเก่าทั้งชีวิต เพื่อจะเปลี่ยนแปลง ตัวเรา ไปตลอดกาล ความรู้สึก ที่มันมีชีวิต ที่มันกำลังสั่นสะเทือนอานุภาพของจิตวิญญาณ ออกจากความอัตคัดขัดสน ออกจากความอ่อนแอ ออกจาก ข้อจำกัด ที่ทำให้หัวใจของเราต้องเศร้าหมอง ออกจากความรู้สึกตรอมตรม ที่ทำให้เราถูกบูลลี่ ถูกผู้คนหรือถูกสังคมตัดสิน ด้วยความรู้สึกทุกข์ทรมาน เราจะต้อง ลุกขึ้นมาทำอะไรให้กับชีวิต ลุกขึ้นมาสร้างความใฝ่ฝัน ทำความฝันของเราให้กลายเป็นความจริง เติมคำลงในช่องว่าง เพื่อให้เราได้รับสิ่งที่เราปรารถนา และใช้ชีวิต ในแบบของคนที่ไร้ขีดจำกัดบนดาวเคราะห์อันรุ่งโรจน์นี้ เพื่อให้คุณได้ใช้ชีวิตอย่างงดงามเพื่อจดจารึกบันทึกความทรงจำให้กับดวงวิญญาณดวงนี้จะมีใครอีกเล่าที่จะทำหน้าที่นี้ได้ดีเท่ากับตัวเราที่จะทำหน้าที่นี้ได้วิเศษล้ำเลิศได้กับเข้าเข้าเข้ากับตัวเราเอง จักรวาลมีทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับทุกคน โดยไม่ต้อง เข้าใครออกใคร ทุกคนร้องขอและได้รับสิ่งที่ปรารถนาได้หมด จักรวาลมีทุกสิ่งทุกอย่างให้ทุกคน โดยผ่านกฎแห่งแรงดึงดูด เราสามารถเลือกว่าเราต้องการประสบการณ์อะไรบ้าง เราสามารถ ที่จะร้องขอกับจักรวาลในสิ่งที่เราปรารถนาอย่างแท้จริง ทุกอย่างช่างอุดมสมบูรณ์ไปหมด อะไรอะไรก็เหลือเฟือไปหมด ไร้ขีดจำกัด อะไรอะไรก็ดีไปหมด เราต่างเราแต่ละคนต่างมีความสามารถที่จะเข้าถึงขุมทรัพย์ที่มองไม่เห็น และเรียนรู้ที่จะดึงดูดความสำเร็จหรือความมั่งคั่งร่ำรวยเข้ามาสู่ชีวิตของเราอย่างไร้ขีดจำกัด ทั้งความรื่นรมยินดี ทั้งความพรั่งพร้อม ความสุขอันล้นเหลือ มันคือสิ่งที่เราทุกคน สามารถที่จะหยิบฉวย สามารถที่จะเข้าถึง สามารถที่จะรู้สึกกับมันได้ เพียงแค่เรา มีความตั้งใจ และยืนยันถึงความปรารถนาที่แน่วแน่ในสิ่งที่เราต้องการ จักรวาลก็จะนำพาทุกอย่าง ที่เราร้องขอมามอบให้เราอย่างครบถ้วน สมบูรณ์แบบที่สุด จงมองเห็นความดีงามและความวิเศษมหัศจรรย์ของสิ่งที่มีอยู่รอบตัวเรา และจงสรรเสริญ และซาบซึ้งกับ สิ่งต่างๆ ที่มันกำลังหลั่งไหลพรั่งพรูมาสู่ชีวิตของเรา และจงใช้พลังงานของความรัก เพื่อปลดปล่อยความเจ็บปวด ความขมขื่น และก้าวข้ามความผิดพลาดนั้นไปสู่อิสรภาพที่ยิ่งใหญ่ จงอ้าแขนรับทุกอย่าง ที่เราต้องการ เพื่อเราจะได้รับสิ่งนั้นมาก ยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ นี่คือกระบวนการของการก้าวข้ามโลกในยุควิกฤต ที่เราจะต้องเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส ที่เราจะต้องร่วมแรงร่วมใจ ร่วมมือกัน เพื่อจะก้าวข้ามช่วงเวลาอันเลวร้าย เพื่อจะรู้สึกกับชีวิตของเรา อย่างแท้จริง ความรู้ ที่แท้จริงคือความรู้ของหัวใจที่ยิ่งใหญ่ ความรู้ที่เกิดขึ้นจากจิตที่มันกำลังตกผลึกทาง จากภายในตัวมันเอง มันคือแสงสว่าง ของการมีชีวิตในโลก ที่ทำให้เราออกจาก กับดัก ที่ทำให้เราสามารถค้นพบความกระจ่างแจ้ง ที่ทำให้ชีวิต และจิตวิญญาณของมนุษย์ได้ก้าว สู่จุดแห่งเสรีภาพเดียวกัน มันคือการค้นพบพลังอำนาจอันศักดิ์สิทธิ์และจิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่ของเราทุกคนบนโลกใบนี้นั่นเอง การเรียนรู้ชีวิต เพื่อเข้าถึงประสบการณ์ อันล้ำลึก คือการโปรแกรมจิตขั้นสุดยอด ในระบบปฏิบัติการนี้ ที่ทำให้เรา ค้นพบวิธีการใช้ชีวิต ที่ยอดเยี่ยม และงดงามที่สุดบนโลกใบนี้ ด้วยตัวเราเอง วิกฤตของโลก World Crisis อาจจะเป็นเสมือนจุดเริ่มต้น ของ การก้าวกระโดดทางวิวัฒนาการที่จะทำให้เรา บรรลุถึงความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วที่สุดในโลก ซึ่งมันคือโอกาสสำคัญที่สุดในวันนี้ที่พวกเราทุกคนจะต้องค้นพบคำตอบนี้ให้ได้ด้วยตัวเอง